พระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่ 5 มีกี่พระองค์และพระองค์ใดบ้าง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระภรรยาเจ้า เจ้าจอมมารดาและเจ้าจอมรวม 152 ท่าน ในจำนวนนี้พระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่ 5 มีเพียงเก้าพระองค์เท่านั้น คำว่า พระภรรยาเจ้า ไม่ได้หมายถึงสตรีทั้งหมดที่ถวายตัว แต่มีความหมายเฉพาะเจาะจง คือหมายถึงพระราชธิดาหรือพระราชนัดดาในพระมหากษัตริย์พระองค์ก่อนๆ หากเป็นพระราชธิดาจะใช้ว่า พระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวง หากเป็นพระราชนัดดาจะใช้ว่า พระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวง พระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่ 5 มีด้วยกันเก้าพระองค์ดังนี้ พระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวง พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 1. สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถ 2. สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี 3. สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี 4. พระนางเจ้าสุขุมาลมารศรีพระราชเทวี 5. พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าทักษิณชานราธิราชบุตรี พระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวง พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว 1. พระอัคชายาเธอพระองค์เจ้าเสาวภาคนารีรัตน์ 2. พระอัคชายาเธอพระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีนาถกรมขุนอัควรราชกัลยา 3. พระอัคชายาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์กรมขุนสุทธาสินีนาถ พระภรรยาเจ้าจากประเทศราช 1. เจ้าดารารัศมีพระราชชายา ด้านพระยศของพระราชโอรสหรือพระราชธิดาในรัชกาลที่ 5 แบ่งเป็นสามลำดับชั้นยศขึ้นอยู่กับพระยศของพระราชมารดา คือ สมเด็จเจ้าฟ้าชั้นเอกคือพระราชโอรสและพระราชธิดาที่ประสูติแต่พระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวง เรียกลำลองว่า ทูลกระหม่อม สมเด็จเจ้าฟ้าชั้นโทคือพระราชโอรสและพระราชธิดาที่ประสูติแต่พระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวง เรียกลำลองว่า สมเด็จพระองค์เจ้าคือพระราชโอรสและพระราชธิดาที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดา สตรีสามัญชน เรียกลำลองว่า เสด็จ